สบายดีเด้อพี่น้องเอ่อทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้ก็จะเอาบุญมาฝาก สิไปงานบุญงานบวชอันฤดูร้อนอันของพี่น้องฝั่งไทย แต่ว่าอยู่ในสวีเดนเด้อ ก่อนที่จะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเข้าวัดก็ต้องใส่สิ้นให้มันเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเป็นสิ้นฝ้ายเสื้อฝ้ายไปซี้นะ อันนี้ถ้าประเพณีทางฝั่งลาวนี่คันเวลาเข้าวัดเข้าหยังนี่จะค่อนข้างแต่งตัวเรียบร้อยแหน่เนาะ อันนี้ก็สิไปวัด มื้อนี้นะข้อยก็ตัดภาพเข้าวัดเลยเพราะว่าข้อย <laughs> บ่ได้ถ่ายวิวถ่ายหยังดอกเพราะว่าอันค่อนข้างจะฟ้าวแหน่มาสวยแหน่นะนี่ก็พอดีมาก็พอดีเพิ่นจัดโต๊ะจัดหยังมื้อนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดโรงทานดอกเพราะว่าข้อยอันอันน่ะคาเวียกแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดวันอาทิตย์หั้นนะเพิ่นจัดงานวันอาทิตย์ข้อยก็เลยบ่มีเวลาเพราะว่าวันจันทร์ข้อยเฮ็ดเวียกข้อยก็มีแต่มาร่วมบุญนำอันพี่น้องอันหมู่เพื่อนพี่น้องไทยข้อยนี่ล่ะเพราะว่ามีแต่หมู่ไทย <laughs> เออก็มีนาคบวชนาคบวชหยังหั้นนะที่ว่าผู้ใดที่ว่าอยู่ต่างประเทศแล้วมีลูกหลานเขาก็ให้บวชนาคบวชเณรยามฤดูร้อนนะอยู่สวีเดนวัดก็บ่ไกลดอกใกล้ๆหนึ่งผู้ใดสิมาอั่น เอฟ ซี ข้อยที่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไสก็ได้ที่ว่าสายบุญสายทานอยากมาเฮ็ดบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าก็ติดต่อข้อยก็ได้เด้อเพราะว่าอั่นข้อยรู้วัดนะข้อยรู้จักสองวัดมีใกล้เรือนข้อยแล้วก็ไกลเรือนข้อยก็บ่ไกลดอกหนึ่งชั่วโมงบัดซี้นะ ตัวใกล้เรือนข้อยก็มีได้วัดเปิดใหม่หั้นนะยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลาย แล้วก็เบิ่งแม่นเฮ็ดกับข้าวมีแต่โตแซ่บๆกับข้าวอั่นลงวัดเนาะอันร่วมทำบุญเนาะ คันข้อยเฮ็ดได้ข้อยก็เฮ็ดอันนี้ข้อยบ่มีเวลามื้อนี้นะเวลามันกระชั้นชิดโพดอะนะคันเวลาข้อยเฮ็ดอาหารข้อยสิเฮ็ดแบบใช้เวลาเพราะว่ามันก็เฮ็ดแนวแซ่บๆเราก็อยากอันนั้นเนาะมันก็ใช้เวลาแหน่พิถีพิถันแหน่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็ร่วมทำบุญเป็นเงินเอาเนาะ แล้วก็เราก็มาใส่ อันน่ะบาตรใส่ส่วนหลายเขาจะใส่บาตรนี่เขาจะใส่แบบพวกอาหารแห้งเด้อพวกเจ้าเด้ออยู่ต่างประเทศนี่นะ เอ่อเป็นต้นแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะเพิ่นสิมักใส่พวกอาหารแห้งแต่ทางอยู่ลาวนี่เพิ่นมักสิใส่ กะคล้ายๆกับอาหารแห้งหั้นแหละก็แบบเดียวกันหั้นแหละต่างแต่ว่าคือบ้านเราเนี่ยเขาสิใส่ข้าวเหนียวเนาะ จะเอาเป็นข้าวเหนียวเอาเป็นข้าวต้มเป็นหมากกล้วยอิหยังหั้นนะแต่อยู่นี่นี่ส่วนหลายนี่เพิ่นสิเอาแบบแห้งเพราะว่าเพิ่นสิได้เก็บกินได้โดนหั้นนะไว้ฉันไว้โดน <laughs> เออคือแบบเป็นพวกหมากไม้เป็นพวกอิหยังสดเพิ่นก็สิเอาไปวางอยู่โต๊ะถวายอยู่โต๊ะอันคันคันเป็นแบบฝั่งไทยเนาะแต่ทางฝั่งลาวนี่คือใส่ทั้งทั้งสดทั้งแห้งไปนำกัน <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังมันก็คือการทำบุญคือกันนั่นแหละเนาะเราสิใส่ไสก็ บ่มีปัญหาเนาะว่ามาเฮ็ดบุญด้วยใจ นี่มื้อนี้ครูบาบ่แม่นสิบองค์หรือซาวองค์บ่ ข้อยก็บ่ได้นับเนาะ <laughs> หลายเดะ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้โฟกัสถ่ายคนอื่นนำ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะ สิทธิในการที่เราจะไปถ่ายวิดีโอเขาหลายนี่ก็บ่ดีเด้อพวกเจ้าเอ้ย เขาบ่มัก <laughs> ก็เลยส่วนหลายก็สิโฟกัสเอาแต่แบบว่าตัวเอง แล้วก็แบบวิวเล็กๆน้อยๆหั้นนะ แล้วก็กินข้าว เวลาข้อยมาวัดนี่ข้อยมักกินข้าวแหม เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวอยู่วัดจั่งซี้น่ะ บ่ว่า เอ่อ อยู่ไส แต่ตอนอยู่ลาวก็เป็น อยู่นี่อยู่ต่างประเทศก็เป็น เพราะว่าข้อยถือว่าคันกินข้าวอยู่วัดหรือว่าอิหยังจั่งซี้น่ะ ก็เฮาก็ อั่น สุขภาพเราก็แข็งแรงเนาะ เออ บัดนี้คันตัวใดที่แบบว่าเหลือพระเพิ่นก็ให้เอาเมือ เพราะว่าส่วนหลายอะของกินหลาย นี่นะ มีแต่คนมาเฮ็ดเอาลงทำบุญ เพราะ ส่วนหลายน่ะของกินเหลือหลายพวกเจ้าเอ้ย เพราะว่า <laughs> ก็พากันตักเอาแบบนี้มันเหลือก็ตักเอา ก็บ่มีไผว่า เพราะว่ามันมันเหลือแล้วเนาะ อันนี้แล้วก็ข้อยกินข้าวอิ่ม อันเรียบร้อยอิหยังแล้วก็เตรียมสิเมือ แล้วก็มานั่งโอนเปแหน่จักหน่อยหนึ่งแน่นท้อง <laughs> เนาะ มาวัดยามใดนี่อิ่มยามนั้นแหละ เพราะว่าต้องได้กินนำ กินนำหมู่ กินนำอันน่ะเอื้อย นำเจ้ นำหยังหั้นนะ แล้วก็เตรียมสิเมือ แล้วก็สินะ นี่อันนี้คือหน้าวัดเนาะ มันวิวงามนะ เอาแหน่จักท่าเนาะ แล้วก็ <laughs> ย่างโชว์แฟชั่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง โดนๆ เออ อากาศมันสิได้ดี แล้วมันสิได้แต่งโตแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปกติก็หนาวหนาวได้พวกเจ้า อันนี้ช่วงหน้าร้อนซื่อๆ ถ้าว่ามีโอกาสข้อยสิได้ถ่ายมาอีกเด้อ ได้โอกาสที่แบบเฮ็ดบุญมาให้เบิ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ บ๊ายบาย.